เพื่อนๆมาชมนะครับผม กับชุดแต่งของรุ่น Seed นะครับผมใส่เป็นตัว เก้า ชิ้น สเกิร์ตรอบคันนะครับ ตอนนี้เลือกเป็นคิ้วล้อสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ทั้งสเกิร์ตด้วย แล้วก็เราเพิ่มในส่วนของตัวสปอยเลอร์เข้ามานะครับผมทำให้ตัวมิติของตัวรถนั้นดูมิติยาวแล้วก็สมส่วนมากขึ้นนะครับ คันนี้เราไม่รีรอนะครับผมตอนนี้แสงใกล้หมดเรียบร้อยแล้วปะเดี๋ยวไปชม กันแบบใกล้ๆกันนิดนึงนะครับผมเราเริ่มต้นกันกับตัว สเกิร์ตหลังนะครับผมเป็นสีเบจนะครับแล้วก็ตัด diffuser ที่เป็นสีดำด้านแล้วก็มีคลิปที่เป็นตัวสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวโลโก้งานแท้นะครับผมของ Seed นะครับ คันนี้เราจะไม่ใส่ตัวคาดเอวนะครับแต่ว่าเราจะใส่ตัวสปอยเลอร์เข้าไปแทนนะครับ นี่เลยครับสปอยเลอร์เป็นสีน้ำตาลนะครับผมเข้ากับตัวหลังคาเดิมของตัวน้องสีเบจ แล้วก็มีเส้นแดงเสริมให้ตัวมีมิติมากขึ้นแบบนี้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมมากับตัวคิ้วล้อสีเบจเช่นกันนะครับ คิ้วล้อจะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับด้านหลังนี้จะแบ่งเป็นด้านละสองนะครับด้านหน้าหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวสเกิร์ตข้างนะครับแบบนี้พร้อมกับดีไซน์ตัดลายเส้นให้สวยงาม แบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่า ORA Good Cat นะครับ แต่งแล้วก็ค่อนข้างสวยงามแล้วก็หล่อมากๆนะครับ ในการเลือกของสเกิร์ตสำหรับตัว แบรนด์ Seed นะครับผมเราสามารถเลือกได้สองสไตล์นะครับผมอย่างคันที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับจะเป็นเลือกสเกิร์ตแล้วก็คิ้วล้อสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็เลือกตัวสปอยเลอร์ให้ match กับตัวหลังคานะครับแล้วก็มีอีก choice หนึ่งนะครับผมสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบสไตล์ที่เป็นตัวสีดำด้านรอบคันนะครับผมเป็นสไตล์มินินะครับก็สามารถระบุเป็นสี ดำด้านได้นะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นมิติในมุมส่วนของตัวด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านหน้านะครับผมว่าสวยงามแค่ไหนไปครับ ครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมต่อกับมุมด้านหน้านะครับผมสำหรับตัวชุดแต่งของรุ่น Seed นะครับผมลงในตัว ORA Good Cat คันสีเบจคันนี้นะครับ ด้านหน้าหล่อๆแล้วก็มีเสน่ห์นะครับผมเสน่ห์อย่างหนึ่งสำหรับตัว ORA นะครับผมก็คือตัว มิติใน ตัวด้านหน้าเขานี่แหละครับผมจะเป็นมีมิติเหมือนตัวอ่าเขาเรียกว่าเป็นน้องกบนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ยิ่งเราใส่ตัวสเกิร์ตแล้วก็ ตัวคิ้วล้อเป็นสีเบจนะครับทำให้ตัวน้องเขาน่ารักมากๆนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวคิ้วล้อด้านหน้านะครับผมมีบอลเซนเซอร์ให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวสะท้อนแสงที่เป็นตัวสีส้มแบบนี้นะครับ สเกิร์ตหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตรงกลางก็จะมีตัวเป็นครีบนะครับ แล้วก็จะมีตัวสีแดงอยู่ตรงนี้ และนี่ก็คือจะเป็นภาพรวมของมุมด้านหน้าสำหรับตัวน้อง ORA Good Cat นะครับผม เรามาปิดท้ายคลิปกันกับมุมด้านหลังนะครับผมกับชุดแต่งแบรนด์ Seed นะครับลงในตัว New ORA Good Cat ตัวใหม่ล่าสุดคันนี้จะเป็นสีเบจแล้วก็เป็นบริการนอกสถานที่ในส่วนของโซนอีสานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับพาต้าเรสซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ